สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาเช็คราคาพืชผลสินค้าเกษตรนะครับ มาอัปเดตนะครับ พ่อแม่เกษตรกรนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าราคามันอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับ อันแรกเลยนะก็เป็นในส่วนของ ราคาขายส่งพืชไร่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคมนะครับ เริ่มจากยางแผ่นรมควันชั้นสามนะครับ ตลาดกลางสงขลาอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้มีแนวโน้มลดลง ศูนย์จุดเก้าสอง บาทนะครับ สำหรับผลปาล์มตลายคุณภาพน้ำมันนะครับ อยู่ที่ สิบบาทห้าสิบ ถึง สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ต่อกิโลกรัมนะครับ มันสำปะหลังหัวสดนะครับ อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ถึง สองจุดหกศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ถึง สิบจุดเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็มะพร้าวปลอกเปลือกนะครับ อยู่ที่ผลละ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทต่อลูกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือราคาค่อนข้างจะยังนิ่งอยู่นะครับ ยังไม่มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ต่อไปเป็นราคาพืชผักใบนะครับ เช่นคะน้าต้นนะครับ อยู่ที่ราคาเท่าเดิมนะครับ สิบสี่ถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักบุ้งกวางตุ้งผักกาดขาวกะหล่ำปีนะครับ อันนี้มีแนวโน้มแพงขึ้นหนึ่งบาทนะครับ อาจจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับ มะเขือเทศสีดานะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณ สิบ บาทเลยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวกับแตงกวายังราคาคงที่นะครับ โดยที่ถั่วฝักยาวอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับผักชีไทยนะครับ มีแนวโน้มสดใสนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ มีราคาพุ่งขึ้นถึง ยี่สิบ บาทนะครับ โดยตกราคาอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับต้นหอมนะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สิบ บาทเหมือนกันนะครับ ราคาขายส่งกันอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ พริกขี้หนูจินดานะครับ อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทนะครับ อาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลง ห้า บาทนะครับ ต่อไปเป็นราคาผลไม้นะครับ ทุเรียนหมอนทองเบอร์ใหญ่เบอร์กลางเบอร์เล็กนะครับ ก็ยังอยู่ราคาเดิมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ หมอนทองเบอร์กลางก็หนึ่งร้อยบาท หมอนทองเบอร์เล็กก็ เก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคานะครับ สำหรับลำไยอีดอเบอร์ใหญ่นะครับ อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ก็ยังเช่นเดิมอยู่นะครับ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สิบ บาทนะครับ อยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบแปด บาทนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ คิดว่าน่าจะพอจะนำไปเป็นข้อมูลนะครับ ในการที่จะใช้ในการประเมินในการที่จะขายสินค้าของเราได้นะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ